สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระแสสามยอดค่ะ รายการที่จะพาคุณนะคะมาเปิดโลกเทคโนโลยี เพื่อให้คุณเนี่ยไม่ตกกระแสไอที ให้การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดายยิ่งขึ้น อยู่กับดิฉันนะคะ เป็นเพลงทิตาสมรัตน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการกระแสสามยอดได้ สอง ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube หรือว่า Facebook นะคะ รวมถึงสามารถรับฟังนะคะ จากสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดกองบังคับการปราบปรามได้เช่นกันค่ะ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากทุกช่องทางด้วยนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ใครที่รับชมจากทางออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับเทคโนโลยีที่เพลงจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพลงเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกบ้านต้องมี แล้วก็อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละนะคะ ลองสังเกตดีๆนั่นก็คือสายไฟฟ้านั่นเองค่ะ คือต้องบอกงี้ค่ะ สายไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของเราณปัจจุบันมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรสายไฟเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วทีนี้เนี่ยการเลือกสายไฟให้เหมาะสมกับการใช้งานยิ่งมีส่วนสำคัญเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงนะคะ ที่จะทำให้ไฟลุกลามเวลาที่เกิดเพลิงไหม้ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะถึงวิธีการเลือกสายไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละประเภท โดยเฉพาะอุตสาหกรรมค่ะ กับเทคโนโลยีสายไฟฟ้าสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ และวันนี้ค่ะเพียงอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ ขอต้อนรับคุณพิชัยสุทธิจินตทิพย์นะคะ Chief Commercial Officer บริษัท Prysmian Group Thailand จำกัดอยู่ข้างเพลงแล้ว สวัสดีค่ะคุณพิชัย
สวัสดีครับคุณเพลง
คุณพิชัยคะบริษัท Prysmian นี่ทำเรื่องอะไรบ้างคะ ดูแลอะไรบ้างคะ
เราทำเป็นแต่สายไฟเลยครับคุณเพลง
โอ้สายไฟอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
นะครับร้อยสี่สิบปีนะครับ
อืมร้อยสี่สิบปีแล้ว โอ้โห
Headquarter เราอยู่ที่อิตาลีที่มิลานนะครับทำเป็นแต่สายไฟจริงๆนะครับแล้วก็สายสื่อสารพวกนี้
อ๋อ ค่ะ อ
นะครับ support เรื่องของ
ื ม
ไอ ที นะครับตามที่เมื่อกี้คุณเพลงพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
เราเองเนี่ยมีโรงงานอยู่ร้อยกว่าประเทศทั่วโลก
โอ้โฮกระจายเลย
นะครับไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปอเมริกา
อืม
Middle East ครบหมดออสเตรเลียเราก็มี
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ยอดขายของเราเนี่ยนะครับปีก่อนเนี่ยอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งหมื่นล้านยูโรถ้าเทียบกันก็ประมาณถ้าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ก็สักสามแสนเจ็ดหมื่นล้าน
โอ้โฮ
บาท
ต่อปี
ต่อปีครับนะฮะ
อื ม
จะเห็นว่าอุตสาหกรรมนี้ใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับแล้วอย่างที่เมื่อกี้คุณเพลงบอกว่าทุกบ้านมีใช้
ใช่
ทุกโรงงาน
ค่ะ
ทุก ไอ ที Data Center ต้องใช้หมด
ค่ะ ใช
นะฮะไม่ว่าจะเป็นสายไฟสายสื่อสาร
่ อืม
นะครับ การที่เราจะใช้อุปกรณ์พวกนี้ถ้าเกิดไม่ได้คุณภาพ
อืม
นะครับมันก็จะไปลดบั่นทอนเรื่องของประสิทธิภาพของอุปกรณ์ต่างๆถูกต้อง
อ๋อการวิ่งของกระแสไฟฟ้าต่างๆ หรือว่าสายเคเบิลก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับ
การนำสัญญาณ
ไฟเบอร์นะครับสายสื่อสารเราใช้โทรศัพท์มือถือกัน
อ๋อ ค่ะ
แล็ปท็อป
เออ
iPad นะฮะเวลามันช้านี่ถูกไหมฮะเราก็จะมีความรู้สึกหงุดหงิด
ค่ะ โอ้โฮ หงุดหงิดมาก ไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยติดขัดพออารมณ์เสียปุ๊บ
ใช่ ถูกต้อง
โอ้ มีผลต่องานด้วย
คล้ายๆกันเลยครับคุณเพลงไม่ว่าจะเป็นสายสื่อสารหรือสายไฟบ้านไฟดับบ่อยดีไหมครับถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดสายไม่มีคุณภาพ
อืม
เกิด overload มีความร้อนขึ้นมาสายคุณภาพที่มันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เออ
มันก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
ยังไงบ้างคะ
เอาง่ายๆเลยนะฮะคุณเพลงเห็นข้างหลังนี่เลย
ค่ะ
สายทนไฟ
อืม
ถ้าเกิด
สายทนไฟนี่หมายความว่ามันไม่ ไม่เกิดไฟไหม้ มันทนได้ทุกความร้อนเลยหรือเปล่าคะคำว่าทนไฟอ๋อ
มันไหม้ครับ มันไหม้ฮะแต่ว่าพอมันไหม้แล้วเนี่ยมันไม่ลามต่อ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ limit ความเสียหายได้นะครับเกิดเฉพาะแค่จุดตรงนั้นเท่านั้นเอง
ค่ะ อันนี้คือข้อดีของสายทนไฟ ก็คือไหม้ แต่ว่าไหม้เฉพาะจุดจะไม่ลุกลามแล้วถ้าเกิดว่าสายไฟที่ไม่ทนไฟล่ะคะ
จะไม่ลามไฟออกไป
จะเป็นยังไง
โอ้ก็ทั้งบ้านแล้วมั้งครับหรือก็ทั้งโรงงานไปเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ลุกลามไปเลยอืมอาจจะเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟด้วย
ใช่บ้านเรามีกฎหมายครับถ้าอาคารสูงเนี่ยนะครับกฎหมายบังคับเลยว่าต้องใช้สายทนไฟ
อืม ค่ะ อื
แล้วเรากล้าพูดว่าเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเรามีมาโอ้นานมาก
ม ค่ะ
คุณเพลงเคยอาจจะเคยไปที่อังกฤษละ
ค่ะ
subway เขาเนี่ยร้อยกว่าปีแล้วนะตั้งแต่ประมาณต้นๆรห้าเรา
ค่ะ อืม
เขามีใต้ดินละแต่ตอนแรกแน่นอนยังไม่มีสายประเภทนี้แต่เขาก็พัฒนาไปเรื่อยเรากล้าพูดเลยที่
ค่ะ ค่ะ
London Underground เนี่ยใช้ของเรา
ค่ะ อื
นะครับ
ม
แล้วก็อย่างที่บอกประสิทธิภาพของมันเนี่ยนะฮะเคยได้ยินข่าวร้ายๆอะไรเกี่ยวกับ subway ไหมครับไม่
อืม
เพราะว่ามันมีมาตรฐานสูงขึ้น
เขาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลย
ถูกต้อง ใช่นะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไหมได้แต่เราก็ต้องหาอะไรที่ไปป้องกันมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกสายไฟสายสื่อสารอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อำนวยประโยชน์ในเรื่องการจ่ายไฟการจ่ายสื่อสัญญาณนะครับมันป้องกันชีวิตทรัพย์สินให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ลดความเสียหายเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินได้ด้วยโอ
ถูกต้อง ครับและนี่เป็นเห้ตุผลว่าทำไมเนี่ย Prysmian Group เราเนี่ย
ค่ะ
มี อาร์ แอนด์ ดี อยู่ทั่วโลกทุกทวีปเลย
อืม
นะครับปีปีหนึ่งเนี่ยเราจ่ายค่า อาร์ แอนด์ ดี ลงไปเนี่ย
ค่ะ
เยอะมาก
เออ
ไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายก็คือ
ค่ะ
สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านตรงนั้น
แล้วเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
อุตสาหกรรมพวกนี้โตขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
บ้านเรือนนะครับคอนโดมิเนียมอุตสาหกรรมการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ
นะครับ
เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกปีอืม
ทุกอย่างเลย นะครับ แล้วตอนนี้ อี วี มาอีกถูกไหมฮะ
ค่ะ
อี วี นี่เครื่องยนต์หายไปเป็นมอเตอร์แทน
อา
แต่คราวนี้สายไฟก็จะมานะครับเราเองก็มีสายไฟของ
อื ม
อี วี นะครับมันก็จะพิเศษอะไรมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อื ม
โรงงานตัวของ อี วี เราก็จะอยู่ที่ฟิลิปปินส์
แล้วอย่างงี้สายไฟเนี่ยมัน มัน มันเห็นว่า โอ้โฮ มันมีเยอะมาก มีสายเล็กสายใหญ่ แล้วมันมีกี่ประเภทเหรอคะคุณพิชัย
โอ้โห มันมีเฉพาะประเภทเลยครับถ้าบ้านเรือนนะครับก็แบบหนึ่ง
<laughs> อ๋อ ค่ะ อา
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าในส่วนของที่ไฟเยอะขึ้นนะฮะ มันก็จะมี
ค่ะ
low volt medium volt
อ่าบ้านเรือนบริษัท
ถูกต้อง
อุตสาหกรรมอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ครับแต่อย่างคอนโดมิเนียมอย่างที่บอกถ้ามีอาคารสูงปุ๊บนะครับ
ค่ะ
พวกสายทนไฟสาย low smoke นะครับที่จะมีควันน้อย
อ๋อ
แล้วก็เป็น
ค่ะ
hydrogen free
ค่ะ
นะครับ zero hydrogen พวกนี้
คืออะไรคะ Zero Hydrogen
จริง ๆ แล้วคุณเพลงฮะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะเหตุเพลิงไหม้เนี่ยคนไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่าโดนไฟเนาะ
ค่ะ อ๋อแล้วคนเสียชีวิตเพราะอะไรคะ
เขาดมเข้าไปถูกไหม
ควันขาดอากาศแล้วก็ควันพิษต่างๆ
ควัน แล้วมันเป็นควันมันเป็นพิษ
ควันคาร์บอนก๊าซคาร์บอนใช่ไหมคะโอ้
ใช่ สายไฟ low smoke ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
zero hydrogen
อื
คือไม่ใช่ว่าคุณดมไปได้เรื่อยๆนะฮะแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยตอน
ม ค่ะ
smoke มันเยอะๆเนี่ยมันจะไม่เกิดผลนะครับ
ค่ะ
มันก็จะ save ชีวิต
อ๋อ
ของคนได้เยอะ prolong ใช่ไหมฮะเวลาที่จะหนีออกจากสถานที่ที่เหตุเกิดเพลิงไหม้เลยพวกนี้
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับ อย่างที่เมื่อกี้ถึงเรียนให้ทราบทำไมเราถึงเน้นว่าพวกรถไฟใต้ดินเขาจะเรียกว่าที่อับอากาศ
ม ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ต้องใช้สายพิเศษ
อืมเพราะไม่มีอากาศถ่ายเทถ้าเวลาเกิดก๊าซพิษต่างๆ
เพราะไม่มีอากาศใช่แป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะคุณเพลงมันก็จะโอ้โหแย่ละควันเต็มห้องเลย
อ๋อ โหยแล้ว คนเราเวลาที่แบบสูดก๊าซพิษเข้าไปแค่ไม่กี่นาทีทำให้หมดสติได้เลย
หมดสติแล้วก็ใช่ไหมฮะเกิดเหตุที่เราไม่อยากให้มันเกิดนะครับเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้มันจะ
อันตรายถึงชีวิตเลยค่ะอืม
safe นะครับรถไฟฟ้าทั้งคันใต้ดินเลยพวกนี้อุปกรณ์มันก็จะกันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไปใช้สายไฟที่มันใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ป้องกันไฟไม่ทนไฟแล้วก็
ค่ะ
ทำให้เกิดควันพิษขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
เสียหมดฮะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วถ้าคร่าวๆนี้มีทั้งหมดประมาณกี่ประเภทเหรอคะ
อืมถ้าจะแบ่งกันจริงๆเนี่ยนะฮะคงจะต้องพูดถึงแต่ละประเภทเลยว่าอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบาสื่อสาร
อืม ค่ะ อ่าสามละสี่ละ
บ้านเรือน อาคารสูง
ห้าละ
sub เอ่อเขาเรียกไอเขาเรียกอะไรฮะ submarine cable
ค่ะ
แต่ละทวีปนะฮะเขาจะสื่อสารกันเนี่ยไม่ใช่ wireless เขาก็จะวางเคเบิลใต้มหาสมุทรเลย
อื
Prysmian เรามีเรือของตัวเราเองเนี่ยเอาไว้
ม
lay cable ใต้ทะเลเนี่ยนะฮะใต้มหาสมุทรเนี่ยสี่ลำ
โอ้โห โอ้โห
เป็นของเราเองเลยนะฮะ
ทำไมถึงต้องลงไปถึงใต้มหาสมุทรล่ะคะ
คือเวลาวางกันเนี่ยอย่างสมมุติยุโรปข้ามไปอเมริกานะฮะอย่างญี่ปุ่นมาทางบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาทางทะเลเลยฮะมหาสมุทรเลย
อ๋อ
นะครับตัวพวกนี้เราเองก็ค่อนข้างจะเป็นเจ้าตลาดในตัวนี้อยู่เหมือนกัน
อื
นะครับ
ม
ตอนนี้ไม่พอฮะอย่างที่ทราบกันคือสิงคโปร์เองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
bandwidth เขาก็ไม่พอละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น Data Center ก็มาโตที่เมืองไทยค่อนข้างเยอะ นะครับโดยภูมิศาสตร์โดยหลาย
อืม
ๆ อย่างนะครับเราเองก็พยายามที่จะ พัฒนากับตลาดตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมแล้ว Prysmian Group ของแต่ละประเภทนี่มีความแตกต่างกันยังคะอย่างในประเทศไทยนี่มีจุดแข็งอะไรที่แบบมากกว่าของของต่างประเทศไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือของเราเนี่ยพอเป็น ทั่วโลกอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยจะต้องควบคุมมาตรฐาน
ค่ะ
นะครับให้การผลิตหรือว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยเป็นเหมือนกันทั่วโลก
อืม
อย่างถ้าเราจะซื้อ วัตถุดิบอะไรสักตัวเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีเราก็ซื้อได้
อืม
นะครับ ทางเมืองนอกทาง headquarter ของเราเนี่ยต้อง quantify มาแล้วว่าเจ้านี้ได้คุณภาพได้ซื้อกับเฉพาะ
อ๋อ ก็คือควบการควบคุมมาตรฐาน
ใช่นะครับมันถึงจะควบคุมคุณภาพได้
ค่ะ
นะครับผลิตเสร็จออกมาก็ต้องมา test กันอีก
อืม
นะฮะหลายอย่างครับขั้นตอนเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับก่อนที่จะไปถึงมือของผู้บริโภคผู้ใช้นะครับ เมืองนั้น
อืมแล้วอย่างในประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีจุดไหนตรงไหนบ้างที่แบบ ช อ่า ใช้สายไฟของ Prysmian
โอ้เยอะเลยฮะ ถ้าพูดถึง เอ็ม อาร์ ที ระบบใต้ดินบนดินนี่ก็แทบจะทุกสีนะครับ
อืม
เราเป็นซัพพลายเออร์ตัวพวกนี้อยู่อาคารสูงต่างๆพวกนี้ก็มีอุตสาหกรรม
อืม พวกคอนโดมิเนียมโรงแร่มที่ต้องใช้ไฟเยอะ
ใช
ๆ ใช่ไหมคะ?
มีทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าของเราค่อนข้างจะ หลากหลายต้องเรียนอย่างนี้นะครับในอุตสาหกรรมในนั่น
ค่ะ
oil and gas
อืม
solar
อืม
นะครับถ้าพูดถึงโซล่าอย่างที่ทราบตอนนี้ก็คือค่อนข้าง ค่าไฟแพง
อ้อก็เลยติด
นะครับคนก็อยากใช่
โซลาร์เซลล์กันบนหลังคา โอ๊ย เดี๋ยวนี้หมู่บ้านบางหมู่บ้านนี่คือติดมากับโครงการเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ้อ
คุณเพลงคงเข้าใจถ้าอุปกรณ์ดีอินเวอร์เตอร์ดี
ค่ะ ค่ะ
สาย พี วี ไม่ดี
อ้อ
ใช่ไหมฮะแทนที่จะได้ยิวสูงๆจากแดดตรงนี้โซล่า
ค่ะ อืม
convert มา
ก็ส่งไฟมาไม่ถึง
สายไฟ สายไฟนี่เอางี้ถ้าเกิดสาย พี วี ที่ใช้แล้วไม่ได้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะได้ return สมมุติว่าลงทุนไป หนึ่งแสนเขาบอกว่าอ่ะคุณจะลดค่าไฟอะไรได้
อืม อาจจะคุ้มทุนเท่าไร
หกปีเจ็ดปี
อา
มันจะกลายเป็นเก้าปีสิบปีขึ้นมาเลย
ค่ะ
นะครับสาย พี วี ของเราเนี่ยเรากล้าพูดเลยว่าค่อนข้างได้มาตรฐานมากนะครับ
อืม
เราเองในโดยเฉพาะตลาดเมืองไทยตลาดเวียดนามแดดเยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เราค่อนข้างจะเป็นเจ้าตลาดในตรงนี้เลย
อืม เพราะยิ่งสายไฟดีก็เท่ากับว่าจะส่งไฟเข้ามาให้เราอะได้ใช้ได้ดีขึ้นเต็มที่เยอะขึ้นเต็มประสิทธิภาพ
นะครับ เต็มที่ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ คืนทุนให้เราได้เร็วขึ้นด้วย แล้วทีนี้อย่าง
ถูกต้อง
อ่า สำ สำ เพลงเนี้ยค่ะ เป็น เป็นผู้บริโภคทั่วไปอะค่ะ
ครับ
จะมีวิธีดูหรือว่ามีวิธีเลือกสายไฟยังไงให้มีมาตรฐานนะคะ
ดูยี่ห้อ Prysmian นี่แหละครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยได้มาตรฐาน ถูกไหมฮะ จริงๆต้องบอกงี้ว่า Prysmian เองเราเนี่ยมี commercial brand นะฮะ
อืม
ใหญ่ๆก็คือ Prysmian
ค่ะ
Draka
ค่ะ
General Cables
ค่ะ
นะครับ Prysmian เองตัวของมันเนี่ย originally เลยเนี่ยก็คือ Pirelli ยางรถยนต์นี่แหละครับ
อืม
แต่ช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่เขาทำขึ้นมาเพราะยางรถยนต์มันก็จะมีเส้นลวดอยู่ในนั้นมียางหุ้ม
อา ค่ะ
สายไฟในอดีตที่ยังเทคโนโลยีไม่เยอะก็เหมือนกันนะครับก็มี เขาเรียกอะไรสายทองแดงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ล้อมด้วยยางเป็นฉนวน
อ๋อ
แต่พอเทคโนโลยีความต้องการของอุตสาหกรรมตลาดมันเปลี่ยนไป
โตขึ้น
มันก็เยอะขึ้นอย่างที่บอกสายทนไฟคุณจะไปใช้ยางอย่างเดียวไม่ได้ละ พี วี ซี อย่างเดียวไม่ได้
อืม
มันต้องมีตัวอื่นเข้ามาผสม
ค่ะ
นะฮะมันก็ทำให้เกิด business ตัวหนึ่งขึ้นมา Pirelli ก็ spin off นะฮะออกมาเป็น Prysmian
อืม
นะครับ Prysmian เองโตไปถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะก็ไป
ค่ะ
acquire Draka ของเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
นะฮะแล้ว
ต่างกันยังไงบ้างคะแต่ละแบรนด์
จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยเรา acquire บริษัทคงไม่ได้เอาเทคโนโลยี แต่เป็นพูดถึงเรื่องของการตลาด
อืม อืม
นะครับ present อยู่ในทวีปนั้นเพราะของเราเป็นอิตาลี
ค่ะ
ตรงนั้นเป็นเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
แล้วเมื่อประมาณสักสี่ปีก่อนนะฮะเราก็ acquire General Cables เป็นของอเมริกา
อืม ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นทวีปอเมริกาไปเซิร์ฟทั้งแคนาดา อเมริกา เม็กซิโก อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาสมมุติว่าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะไปเลือกหาดูสายไฟอย่างเงี้ยมีอะไรที่เราแบบสมมุติว่าเราหาแบรนด์ Prysmian ไม่เจอ
ครับ
มีอะไรที่เราต้องควรระวังหรือว่ามีวิธีการแบบดูยังไงว่าได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน
ตอนนี้ต้องบอกตรงว่าโซเชียลมีเดียมีความสำคัญใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หาเราง่ายฮะ search เข้าไปเนี่ยเจอเราอยู่แล้วนะครับเรามีช่องทาง
<laughs> มีทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ไหมคะออนลงออนไลน์
ถูกต้องครับ Facebook Line อินเทอร์เน็ตนะครับเราติดต่อง่ายฮะ
อ๋อ ค่ะ
หาเราเจอได้แน่นอน
อืม อย่างนี้ข้อควรระวังในการที่ใช้สายไฟไม่ได้มาตรฐานเนี่ยค่ะ ให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าค่ะว่าแบบควรระวังอะไรถ้าเกิดว่าเราอ่ะใช้สายไฟที่มันแบบอุ๊ยไม่เหมาะสมกับการใช้งานหรือว่ามันคุณภาพไม่ดีอะค่ะ
ครับผม
ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น
Investment ที่คุณลงไปกับบ้าน
ค่ะ
นะครับ อุตสาหกรรมโรงงาน โครงการคอนโดมิเนียม Data Center ของคุณ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดสายไฟสายสื่อสาร
ค่ะ
ไม่ได้มาตรฐานนะครับ Investment ขนาดหลายร้อยล้านตรงนั้น เปรียบเทียบกับการลงทุนกับสายไฟที่มีคุณภาพ
อืม
ผมว่าในนักลงทุนทั่วไปดูก็ทราบนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยบางที investor ทั้งหลายเนี่ยไม่ได้มาดู อาจจะคิดว่าสายไฟอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
เออไม่ให้ความสำคัญ
ใช่
อืม
Prysmian ร้อยสี่สิบ ปี ผมว่าการันตีตัวเองแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนคุณเพลงเนี่ยตอนต้นเลยนะฮะ Prysmian เราทำอย่างอื่นไม่เป็นจริงฮะเราทำเป็นแต่สายไฟสายสื่อสารฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้เชี่ยวชาญตรงนี้จริง ๆ นะครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบสนใจนะคะหรือว่าอยากจะเอ่อกำลังมองหาสายไฟคุณภาพกำลังสร้างบ้านหรือว่าทำบริษัท สร้างต่างๆนะคะที่จะต้องใช้สายไฟเนี่ยมั่นใจได้เลยกับ Prysmian Group นะคะเพราะว่าอย่างที่คุณวิชัยบอกมาแล้วว่าโหหนึ่งร้อยสี่สิบปีทำสายไฟอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีทุกแพลตฟอร์มนะคะอยากจะ หาซื้อก็หาซื้อได้ง่ายใช่ไหมคะย้ำอีกทีดีกว่าค่ะว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ เรามีอย่างที่บอกนะฮะแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวผมคิดว่าทางรายการก็คงจะ insert
ขึ้นมาให้ด้านล่างปริ้
นะครับ ติดต่อเราได้หมดนะฮะ
ง
ไม่ว่าเป็น Facebook อินเทอร์เน็ตไลน์
ค่ะ
ทั้งหลายแหละนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีผู้แทนจัดจำหน่ายนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
มีสต็อก พร้อมที่จะนำเสนอพิเศษขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อยากได้ที่อเมริกายุโรปเราตอบสนองกับความต้องการของตลาดได้ทุกที่ครับ
โอ้แค่บอกมาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆเลยนะคะคุณพิชัยสุทธิจินตทิพย์นะคะ
ขอบคุณครับคุณเพลงครับ
Chief Commercial Officer บริษัท Prysmian Group Thailand จำกัดที่มาพูดคุยให้ข้อมูลดี ๆ กับเราค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ข้างหน้าเราจะมีเทคโนโลยีดี ๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะในรายการกระแสสามยอดค่ะ สามารถรับชมได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ หรือว่าจะรับฟังจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเสียงสามยอดกองบังคับการปราบปรามก็ได้เช่นกัน วันนี้เพียงลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ